สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพชรจะพามาอัปเดตนะครับเจ้าตัวไหลมาด่างขาวที่เราแกล้งเขาไว้คราวก่อนนะครับที่เขาออกมาไม่ด่างเลยแล้วก็เราจะแกล้งเขานะครับคราวที่แล้วนะครับวันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เพชรจะพาเพื่อนเนี่ยนะครับมาอัปเดตนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้แกล้งเจ้าต้นนะครับเงินไหลมาด่างขาวไว้นะครับสำหรับต้นหนึ่งมันมีอยู่ต้นหนึ่งเพื่อนๆที่ว่า มันตอนแรกเนี่ยนะครับที่แรกเพาะเนี่ยนะครับที่แรกชำเนี่ยใบของเขาเนี่ยชำด้วยใบด่างครับแต่ทำไปทำมาพอเขาออกหลอดใหม่นะครับจนโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเขากลายเป็นสีเขียวล้วนนะครับแล้วก็คราวก่อนเราตัดสีเขียวล้วนออกเพื่อที่จะแกล้งเขาให้เขาเนี่ยแตกยอดนะครับใหม่ออกมาที่เป็นสีด่างมากขึ้นนะครับ มาทีนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเพชรจะพามาอัปเดตนะครับดูกันว่าจะได้ผลไหมนะครับจากคลิปคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็จะเป็นต้นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ต้นนี้ที่ว่าคราวที่แล้วเราตัดนะครับ ท่อนคือปกคราวที่แล้วที่ชำไว้ก่อนหน้านู้นนะเพื่อนหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วมันก็จะประมาณนี้แล้วเหมือนที่ต้นที่เพชรให้เพื่อนๆดูนะครับก็ความสูงเนี่ยเขาก็จะได้ไล่เลี่ยกับต้นพวกนี้แล้วนะแล้วก็เนื่องจากต้นเขาเนี่ยเขียวมากเลยเขียวอื้อเลยเพื่อนๆนะครับจะมีอยู่แค่ใบที่แรกตัดมาชำเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่แค่2ใบนี้นะครับเนี่ย2ใบนี้ที่เป็นด่างอยู่แต่หลอดออกใหม่มาเนี่ยนะครับยาวเคลื้อยเลยนะครับทั้งดุ้นเลยเขาเป็นสีเขียวล้วนๆเนี่ยนะครับเนี่ยก็เหลือใบนี้ไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นใบเขียวแบบนี้ทั้งหมดเลยทั้งกิ่งใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเพชรพาเพื่อนๆไปดูก็ได้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอันนี้เพชรพาเพื่อนๆมาดูนะครับกิ่งที่เราตัดไว้คราวที่แล้วนะครับเพชรก็ไม่ได้เอาทิ้งนะเพื่อนๆนะครับไว้ก่อนเผื่อเขาจะกลับใจมาด่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยขดอยู่ยาวเลยครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่เราตัดออกไปนะครับตัดเกือบถึงโคนเลยเพื่อนๆนะครับ ก็เอามาใส่ไว้นะครับใต้โคนเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นนกกระทุงทองครับ เนี่ยต้นเนี้ยครับเอามาใส่ไว้เพื่อเขาจะกลับมาด่างนะครับอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่เสียไม้เนี่ยครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเพชรขอพากลับไปที่เดิมนะอันนี้เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเจ้ากิ่งที่เราตัดออกเนี่ยมันยาวจริงๆครับเนี่ยรอนานมากๆมันก็ไม่กลับมาด่างเนาะก็ต้องเลยใช้วิธีแกล้งเขาอะครับเพื่อที่จะให้เขาออกยอดใหม่ที่ด่างนะครับเป็นด่าง ไปกลับไปที่เดิมครับเพื่อนๆนะครับระหว่างทางก็ชมแมกไม้นานาพันธุ์ก่อน มีบอลกระดาษทางด้วย นะครับ อันนี้กลับมาที่เดิมนะครับอันนี้ปรากฏว่านะครับจากการที่เราแกล้งเขาเนี่ยเพื่อนนะครับก็ไม่กี่วันเพื่อนๆประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ครับเขาก็แทงหลอดใหม่ออกมาครับถามว่าได้ผลไหมการแกล้งครั้งนี้นะครับได้ผลครับเพื่อนๆเพื่อนๆดู นะครับอันนี้จะเป็นใบเก่าของเขาที่ตั้งแต่แรกชำนะครับจะมีอยู่2ใบใบนี้กับใบนี้ก็เป็นด่างนะครับแต่ด่างไม่เยอะนะแล้วก็อันนี้จะเป็นท่อนที่เหลือจากยอดที่เขาขึ้นมาคราวก่อนที่เพชรตัดไปไว้เมื่อกี้แล้วเนาะนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นเขามีเนี่ยนะครับหลังจากตัดเนี่ยอันนี้จะเป็นขั้วที่เพชรตัดไปนะครับอันเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยขั้วที่เพชรตัดออกไปเนี่ยนะครับนิ้วกลางของเพชรชี้อยู่ นะครับเนี่ยอันนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเขามียอดใหม่ขึ้นมาเพื่อนๆนะครับ2ยอดนะก็คือยอดนี้นะครับ กับยอดนี้นะครับไม่ใช่2ดีเพื่อนๆ3เลยครับเนี่ยเห็นไหมที่เพชรบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ด่างไม่อะไรเนี่ยแกล้งเขาเลยครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยก็จะมี1ยอดนะครับ2ยอดอันนี้ก็ไว้ลุ้นนะครับอันนี้ยอดใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยมันจะมียอดเล็กๆเนี่ยแทงออกมาใหม่เนี่ยนะครับอันเนี้ยน่าจะด่างครับส่วนอันนี้เป็นด่างนะครับอันนี้น่าจะคลี่ในเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีครับแต่อันนี้เป็นเผือกพ้นเลย <laughs> นะครับ เห็นไหมครับก็ถือว่า ได้ผลนะเพื่อนๆดีกว่าปล่อยให้มันยาวครับถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้มันยาวไปเนี่ยก็คือเพชรเนี่ยรอสักระยะหนึ่งแล้วดูเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่น่าจะกลับมาด่างแล้วนะครับก็วันนั้นเลยใช้วิธีตัดนะครับใช้วิธีแกล้งเขานะครับปรากฏว่าสรุปคือได้ผลครับเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะแกล้งให้เขาเนี่ยนะครับแตกยอดแตกหลอดใหม่ออกมานะครับที่มันเป็นความด่างมากขึ้นอันนี้ก็จะได้มา2หลอดเห็นไหมเพื่อนๆนะครับ2 3หลอดโทษทีได้มา3หลอด เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้เพื่อนๆนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคราวหน้าเนี่ยเขาออกมาไม่ด่างอีกเพื่อนๆก็ตัดอีกครับนะครับตัดเพื่อที่จะเร่งให้เขาเนี่ยออกหลอดใหม่นะครับพวกไม้ด่างก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเราต้องไล่นะครับ พยายามไล่กิ่งไล่หลอดเขียวไล่กิ่งเขียวไล่ใบเขียวออกบ้างอะไรเพื่อที่จะกระตุ้นให้ ต้นเขาเนี่ยออกแตกยอดใหม่แล้วก็รอลุ้นนะครับอันนี้คือความสนุกของไม้ด่างเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปจะพาเพื่อนๆไป ชมต้นไหลมาของเพชรที่ นะครับแขวนไว้ไม่ใช่ที่แขวนไว้ดิที่ตั้งเสาให้เขาอันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยเพชรเอาขึ้นเสาไปเลยเพื่อนๆนะครับอันนี้ดูเพชรเอาขึ้นเสานะเพื่อนๆท่วมหัวเลย รุ่นเดียวกันนะครับเนี่ยเพชรอะแยกออกมาจากต้นแม่พร้อมกันแต่เขาอะอันเนี้ยเนี่ยมีอีก2เสาครับเพื่อนๆนะครับ นั่นน่ะ อันนู้นจะบังหน่อย เห็นไหมเพื่อนๆ สูงมากสูงท่วมหัวเลยฮะ นะครับเพื่อนๆดูไกลๆนะเห็นไหม ความแตกต่างนะครับ นะครับอันนี้ เดี๋ยวไปชี้ให้ดูอันนี้นะครับคือ รุ่นเดียวกันแต่ไว้เสาสั้นเห็นไหมฮะส่วนพวกนี้ฝั่งนี้นะครับอันนี้เสาสั้นนะ ส่วนฝั่งนี้รุ่นเดียวกันครับแต่เสายาวดูเขาตีตัวขึ้นเพื่อนๆนะครับเห็นไหม สูงผิดกันถนัดตาเลยครับ ที่เพชรเคยบอกว่าถ้าอยากให้ต้นเขาเนี่ยไหลเร็วไหลยาวนะครับก็อาจจะวางไว้บนพื้นก็ได้หรือว่าตั้งเสาแบบนี้ก็ได้เพื่อความสวยงามนะครับจะได้ไม่สเปะสปะ โอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆนะที่เพชรเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็วิธีแกล้งเจ้าต้นไหลมาด่างขาวนะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแตกยอดใหม่ที่มีความด่างมากขึ้นนะครับเพราะถ้ามันเขียวแล้วเราไว้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วเพื่อนๆนะครับดีที่จะดีคือหมายความว่ามันจะเขียวออกมายิ่งเขียวยิ่งเขียวอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์ของการเลี้ยงไม้ด่างอะเนาะนะครับดังนั้นก็ถือว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ได้นะเพื่อนๆนะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นนะไม่มีอะไรสามารถที่จะฟิกได้สำหรับไม้ด่างนะครับ ต้องรอลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเพชรจะทำอะไรลงคลิปอะไรให้เพื่อนๆดูต่อโปรดติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ